สวัสดีจ้าแม่สินจ้าสวัสดีเช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้กันนะคะราคาทองคำสปอตภาพรวมกลับมาเคลื่อนไหวในกรอบทางเทคนิคโดยมีปัจจัยหนุนจากการเข้าซื้อทองคำหลังจากราคาร่วงหนักติดต่อกันหลายวันก่อนหน้านี้ติดตามรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบรายเดือนสะท้อนให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเร่งตัวสูงขึ้นซึ่งจะมีผลต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด โดยในเดือนสิงหาคมนะคะราคาทองคำทำต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่องด้านเงินบาทนะคะเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสามจุดสามแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศนะคะขาดแรงหนุนบางส่วนฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์และหากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ซึ่งคาดว่าจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมณทินีด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันแปดร้อยสอง บาท แปดสิบแปด สตางค์ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ รอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ